สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ปิ่น ปิ่นรัตน์นะคะ วันนี้ก็พาทุกคนมาตามติดชีวิตพิธีกร 1 วัน ว่าใน 1 วันอ่ะปิ่นทำอะไรบ้างค่ะ แต่ว่าวันนี้ตารางคือแน่นมาก เพราะว่าเรามีคิวเช้า คิวเที่ยง แล้วก็มีคิวเลี้ยงเย็นไปจนถึงดึกเลย มี after party ด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่าใน 1 วันเราทำอะไรบ้างนะคะ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมเคมปินสินธรค่ะ ก็จะเป็นงานแต่งนะคะ เป็นมงคลสมรสงานหมั้นช่วงเช้าของบ่าวสาวคู่ต่างชาติกัน เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศงานกันค่ะ หลังจากที่เรามาถึงงานเนาะเราก็จะทำการ brief คิวกับทุกๆทีมเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพิธีกรนะหรือว่าตัวปิ่นและที่เป็นเจ้าพิธีค่ะ ก็จะ brief กับมีการทำความเข้าใจในระดับพิธีก่อน โดยเฉพาะที่เป็นคู่แต่งงานต่างชาติ เราก็จะมีพูดคุยกับผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นบ่าวสาวเขาก็จะไปถ่ายภาพ ถ่ายภาพเสร็จแล้วเราก็ค่อยเริ่มพิธีกันมีทั้งการแห่ขันหมาก ผ่านประตูอันนี้ไฮไลท์เลยสนุกมาก วันนี้มีกลองยาวด้วยนะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นพิธีสู่ขอเจ้าบ่าวไปรับตัวเจ้าสาวมาเข้าพิธีค่ะ แลกแหวนแล้วก็มีหลั่งน้ำสังข์ด้วยวันนี้ พิธีแบบง่ายๆชิลๆเลยวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกัน หลักๆคือบ่าวสาวนั่ง
เราก็ยกโต๊ะได้เหรอครับ
เราก็ยกโต๊ะได้ค่ะ เราต้องทำให้ได้ทุกอย่าง ก็เมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่ทุกคนเห็นกันไปก็คือจะเป็นพิธีสงฆ์ค่ะ ซึ่งวันนี้เราทำเป็นแบบฉบับย่อนะคะ ก็แต่ว่าครบถ้วนตามหลักพิธีการทุกอย่างเลยค่ะ ก็คือบ่าวสาวได้ทำบุญตักบาตรนะคะ แล้วก็ได้ถวายผ้าไตรจีวร ถวายเครื่องสังฆทาน แล้วก็ถวายเป็นอาหารในรูปแบบของปิ่นโตไป ซึ่งสมัยนี้เรานิยมแบบนี้มากกว่า เพราะว่าจะช่วยประหยัดเวลาแล้วก็ทำให้เราคุมเวลาได้ดีมากขึ้นด้วยค่ะ ก็อันนี้จะเป็น part ของขันหมากนะคะ วันนี้เราจัดขันหมากแบบเต็มเลย มีทั้งนางรำนะคะ มีน้องๆนางรำแล้วก็มีกลองยาวด้วย แล้วก็เดี๋ยวหลังจากที่เราแห่เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาตั้งขบวนกัน โอเค ก็เมื่อสักครู่นี้เป็นพิธีหมั้นนะคะ ก็จะเป็นพิธีที่หลังจากที่เราแห่ขันหมากมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะมีพิธีที่เรียกว่าไถ่ขันหมาก ก็คือการที่ปกติเราผ่านประตูมาเนาะ ทางฝ่ายเจ้าบ่าวก็เป็นคนจ่ายค่าซองจ่ายค่าผ่านประตูค่ะ แต่พอมาถึงบ้านเจ้าสาวแล้วเนี่ย บ้านเจ้าสาวก็จะเตรียมซองไว้สำหรับเอาไว้แจกขอบคุณนะคะ คนที่ถือขันหมากมาในขบวนนั่นเองค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็ต่อกันด้วยพิธีสู่ขอ สู่ขอเสร็จแล้วเจ้าบ่าวไปรับตัวเจ้าสาวมาเข้าพิธี ห่อสินสอดเรียบร้อยแล้วเราก็ทำพิธีสวมแหวนกันค่ะ ก็เป็นพิธีในช่วงเช้านะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ช่วงของการรับไหว้ในลำดับต่อไปจ้า เอาละค่ะ ก็จบงานแรกแล้วเนาะวันเนี้ยจริงๆอ่ะเป็นวันที่แบบมหาฤกษ์มากเป็นวันฤกษ์ดีมาก เพราะว่าเราอ่ะมี3งาน ก็คืออัดแน่นเลยตั้งแต่เช้าวันนี้ตื่นตี 2:30นะจ๊ะ แล้วก็งานเช้าเราเริ่มแต่6โมงนะคะ จนตอนนี้ประมาณ10:30แล้ว เดี๋ยวเรากำลังจะเตรียมตัวไปงานที่2ซึ่งจะเริ่มตอนเที่ยงค่ะ แต่ว่าเราก็จะต้องมีการซ้อม แล้วก็ไปเตรียมตัวก่อนเนาะตอน 11โมง แล้วก็งานที่3จะเริ่มตั้งแต่4โมงจนถึงเที่ยงคืน เพราะฉะนั้นทุกคน <laughs> กล้าหาญมากที่จะรับ3งานแล้วก็อัดมันลงในวันเดียวนะคะ แต่ว่าเราอ่ะมีการดูแล้วแหละว่าสถานที่เนี่ยใกล้กันเดินทางได้ แล้วก็ที่สำคัญระวังเรื่องเวลานะทุกคน อันนี้คือจำเป็นมากๆ ถ้าเราดูแล้วว่าไม่ไหวอ่ะเราก็จะไม่รับแหละ เพราะว่ามันจะส่งผลกระทบต่อทีมงานนะคะ ก็ดูเวลาดีๆ แล้วถ้ารับไหวก็จงรับ เพราะเราร้อนเงินค่ะ Let's go เร็วที่สุดในแบงคอกก็คือต้องไปค่ะที่สุชาติบ๊ายบาย เจอกันที่นู่นนะ ว้ามาแล้วค่ะว้ามาที่งานที่2แล้วเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วให้เข้ากับธีมงานของลูกค้านะคะ ก็มาทัน standby พอดีเลยทันเปลี่ยนชุดด้วย แล้วก็เดี๋ยวเราซ้อมคิวกันเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศงาน2กันค่ะ จบแล้วค่ะ เสร็จไปแล้ว2 job นะเหลืออีก1 job นี่ก็คือ proper มื้อแรกที่เราได้กินเป็นการกินของหวานเติมก่อน แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปต่อที่งาน3กันไป คือภาพที่ตัดไปก็คือแว้นกลับไปเอารถนะคะที่สินธรเคมปินแล้วก็ขับรถมาตอนนี้เราอยู่แชงกรีลาแล้วค่ะ แล้วก็เตรียมสำหรับ script session ต่อไปแต่วันนี้เรา session นี้เราไม่ได้ทำคนเดียวเรามี co-MC ครูโอ
เย้ สวัสดีครับ เย้
รอดแล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมีครูโอที่อุ่นใจ เดี๋ยวเราลงไปซ้อมคิวกันค่ะก็คือปกติเนาะบางทีเรามาถึงถ้าเรามีเวลาล่วงหน้าเนี่ยเราก็จะมีโอกาสได้ run through แล้วก็ได้ run script ครั้งสุดท้ายกับลูกค้าค่ะแต่ก็ต้องเตรียมการสำหรับการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงด้วยนะไปเดี๋ยวไปดู ก็เป็นไงบ้างเมื่อกี้เห็นหรือยังว่ากว่าที่งานจะออกมามันต้องซ้อมเยอะมากนะแล้วก็มีหลายหน่วยงานด้วยที่ต้องร่วมกันช่วยกันนะคะก็เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวแล้วเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ลงไป standby กันไปค่ะ พร้อมแล้วจ้า นี่เปลี่ยนแล้วเป็นชุดที่ 3 นะคะสำหรับงานวันนี้ ก็เป็นธีมแบบ gala dinner award night นะคะ แล้วก็วันนี้เป็นธีม black tie เราก็เลยมาแบบว่าดำ glittery นิดนึง เดี๋ยวเราขอเติมหน้าอีกนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราพร้อม standby แหละ นี่นะคะตัวช่วยของเรามาถึงแล้ว ผู้จัดการ slash คุณแม่ slash โชเฟอร์ slash กำลังใจ slash สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นทุกอย่างแล้วจริงๆ เพราะว่าพรุ่งนี้เรามีงานเช้าด้วย เราต้องตื่นตี 2:30เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นอัญเชิญองค์แม่ค่ะ
เงินเดือนขึ้นด้วยนะคะ
คุณนิตยาไมมารดาเองค่ะ ทุกคน <laughs> และแล้วนะคะงานที่ 3 ของเราก็เสร็จสิ้นลงแล้ว เวลานะตอนนี้คือ 5 ทุ่ม 47 นาที <laughs> ก็ถือว่าวันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งวันดีๆ ที่ปิ่นได้ลองทำอะไรใหม่ๆเนาะวันนี้เราก็เจอลูกค้าใหม่ๆ แล้วก็มีกิจกรรมหลายๆอย่างที่เราไม่เคยเล่นมาก่อนด้วย ก็สนุกดีแต่ก็ต้องยอมรับว่าเป็นงานที่ใช้พลังงานเยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อน แล้วก็พรุ่งนี้มีstandby อีกงานหนึ่งตี 2:30เหมือนกัน เพราะฉะนั้นไปก่อนนะ บ๊ายบาย